สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ EP ที่ 224 แล้วค่ะ คุณขากับงานผ้าเมลเบิร์นนะคะ รุ่นนี้อกเพียงแค่ 46 นิ้วค่ะ ใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ งานผ้าเมลเบิร์นตัวนี้นะคะ คอมเมนต์ทักทายมาได้เลยค่ะสำหรับนะคะลายผ้าสวยๆแบบนี้เป็นปกเชิ้ตนะคะ กระดุมผ่าหน้าค่ะ กระดุมใช้งานได้จริงทุกเม็ดนะคะ ตามมาด้วยกระเป๋าสวยๆเก๋ๆค่ะคุณขาแขนจะเป็นนะคะ แขนข้อศอกแบบนี้ค่ะ ใครสนใจใครนะคะชื่นชอบงานผ้าเมลเบิร์นตัวนี้นะคะ แจ้งสีแอดมินมาได้เลยค่ะ ที่บีใส่คือนะคะสีส้มค่ะ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าสีเทา เห็นลายผ้าสวยๆช้าๆชัดๆนะคะ คุณขา งานลายผ้าสวยมาก ใครชื่นชอบ งานผ้าเมลเบิร์นตัวนี้นะคะ แจ้งแอดมินมาได้เลยค่ะ สีเทาค่ะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราเรียกว่านะคะ เขียวค่ะ สีเขียวนะคะ นี่ เขียวออกเขียวนะคะ ทะเล เขียวสวยมากแล้วลายเก๋ด้วย ลายนะคะ คุณขาเก๋มากๆ ใครสนใจใครชื่นชอบลายผ้าตัวนี้นะคะ แจ้งแอดมินมาได้เลย ส่วนพี่บีใส่นะคะ เราเรียกว่าส้มค่ะ สำหรับนะคะตัวนี้นะคะคุณความยาวอยู่โดยประมาณ 30 นิ้วนะคะ เป็นตัวยาวคลุมสะโพกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่านะคะจะไม่คลุมค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเสื้อตัวยาว ดีไซน์ลายผ้าสวยๆเก๋ๆนะคะ EP 224 คุณลูกค้าสามารถนะคะโทรเบอร์นะคะ หน้าจอแล้วก็ลิงก์ Line@ นะคะ แจ้งแอดมินได้เลยว่า EP ที่ 224 อยากได้สีอะไรมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะสำหรับงานรุ่นนี้ ใครสนใจใครชื่นชอบรีบจับจองมาได้เลยค่ะคุณขาพี่บีมีทำคลิปแบบนี้ทุกวัน นะคะ ลงทุกวันช่วงประมาณ 10 โมงเช้านะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่เคยเจอพี่บีเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ คุณขาพี่บีรบกวนนะคะ พิมพ์กดติดตามกด Subscribe ให้กันหน่อยค่ะ เพื่อจะได้นะคะ ได้มีคลิปสวยๆเก๋ๆแบบนี้ ลงให้คุณลูกค้าดูทุกวันเลยนะคะ สามารถเข้ามาพิมพ์ทักทายแล้วก็คอมเมนต์ให้พี่บีได้ในใต้ล่างนี้นะคะ คุณขาแจ้งเลยค่ะ ว่านะคะอยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้ทำนะคะ งานรุ่นไหนสามารถได้เลยค่ะคุณขาสำหรับนะคะพี่บี คลิปลงทุกวันแล้วเนาะพี่บีมีไลฟ์สดเหมือนกันนะคะ ทุกวันเหมือนกัน เข้าไปพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์ทักทายพี่บีในไลฟ์สดได้นะคะ ช่วง 8 โมงเช้านะคะถึง 10 โมงค่ะ ทุกวันเลยนะคะ คุณขาถ้าใครนะคะ สนใจใครชื่นชอบ แจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณสำหรับนะคะพี่บีค่ะ ในช่องนี้นะคะเราจะมีเรียกว่าไงพี่บีจะมีช่องหลักนะคะ อยู่อีกหนึ่งช่อง ช่องนี้เป็นช่องนะคะที่พี่บีแตกแยกออกมา แล้วก็เราจะค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ จะมีงานสวยๆลายผ้าเก๋ๆงานใหม่ๆ แบบหลากหลายเวอร์ชั่น เสิร์ฟกับลูกค้าในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้พี่บีต้องกราบขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ